กิจกรรม Brain gym วันนี้เป็นกิจกรรม จีบ
L
พร้อมแล้ว ไปกันเลย
ยกมือขึ้นแบบนี้ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จีบกัน ยกมือขึ้นแบบนี้ เอา3นิ้วหักลงทำเป็นตัว L หันหน้ามือไปด้านหน้า เปลี่ยนตัว L เป็นจีบ เปลี่ยนจีบเป็นตัว L เปลี่ยนตัว L เป็นจีบ เปลี่ยนจีบเป็นตัว L เปลี่ยนอีกรอบนะคะ อีกครั้งนะคะ ได้หรือเปล่าคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปร้องเพลง 999 กันเลยค่ะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา
เด็กๆลองฝึกทำอีกครั้งนะคะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา